ของเล่นกายพ่อตายแล้ว สามีแมวมาเว้าไม่ดูแม่ดู
ให้เอ่ยใส่สา
ซ้ำว่าแหวนให้เอื้อยใส่ก็สิตายสมบ่มันพอตายอยู่บ่เฮ้อ
โอ้ยเด้หนู คำแม่ไทยกล่าวอ้างพระนางโดยสีเสือเอา แม่เด้อเอ๋ยแม่ของนางแต่กังเขาแม่บ่ทันตายแม่เอ๋ย
เอ่ยขอใส่สำนีกับบ่ได้สันติกันละยา
บ่ได้อีหลี
เจ้าผู้เป็นคนจังสีแหม่เฮาก็เป็นเอื้อยน้องกันอยู่เฮือนเดียวกัน เป็นหยังเอื้อยยืมใส่สำนีก็ให้เอื้อยบ่ได้ติ
โอ้ขี่ อีเป็ด มึงอยู่ดีๆ
โอ้ยเด้หนู แม่บุญหมายถวายบุญก่อนบุญพลามวล
ขอบใจเด้อพี่